คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าคืนหลอน คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความเงียบงัน และความหวาดกลัวบนถนนสายหนึ่งของภาคใต้ ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในถนนสายมรณะของประเทศไทย มันคือถนนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความรวดเร็ว แต่หลายครั้งความเร็วที่ทำได้กลับนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม และเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณโอภาส ชายวัยกลางคน ผู้ขับรถส่งของข้ามจังหวัดเป็นอาชีพ ถนนสายนี้เป็นเส้นทางตรงยาวที่เชื่อมระหว่างสุราษฎร์ธานีกับกระบี่ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่ายางพารา และสวนปาล์มน้ำมันที่มืดมิดไร้บ้านเรือนผู้คนยามค่ำคืน คุณโอภาสเป็นคนขับรถบรรทุกที่ชำนาญเส้นทางสายใต้เป็นอย่างดี แต่ถึงแม้จะคุ้นเคยกับถนนสายนี้สักแค่ไหน เขาก็ยอมรับว่าทุกครั้งที่ต้องขับผ่านในช่วงหลังเที่ยงคืน มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังแล่นอยู่บนเส้นทางที่ไม่เคยสิ้นสุด และเต็มไปด้วยความกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น คืนเกิดเหตุนั้นเป็นคืนเดือนมืดสนิทราวกับท้องฟ้าถูกดูดกลืนแสงทั้งหมด อากาศค่อนข้างเย็นจัดผิดปกติ คุณโอภาสออกจากสุราษฎร์ธานีในช่วงค่ำ และเมื่อเข้าสู่ถนนสายนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้ว สิ่งที่ทำให้ถนนสายนี้แตกต่างจากถนนอื่นคือ การที่มันเป็นทางตรงยาวหลายสิบกิโลเมตร ไม่มีไฟส่องสว่าง มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถเท่านั้นที่กรีดความมืดออกไปได้ คุณโอภาสเล่าว่า เขาพยายามไม่คิดฟุ้งซ่าน แต่คืนนั้นความเงียบในห้องโดยสารกลับหนักอึ้งอย่างประหลาด เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าบริเวณริมทางที่มีศาลเจ้าที่เล็กๆตั้งอยู่ ซึ่งมักจะเป็นศาลที่คนนำหุ่นรูปปั้นม้าหรือรูปปั้นคนมาวางไว้บูชา เมื่อรถแล่นผ่านศาลเหล่านั้น แสงไฟจะวูบวาบเพียงชั่วครู่ แต่ทุกครั้งมันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองออกมาจากเงามืดของพงหญ้าข้างทาง ขับมาได้อีกสักพักใหญ่ ในช่วงที่ไม่มีรถคันอื่นสวนมาเลยแม้แต่คันเดียว จู่ๆเขาก็เห็นบางอย่างอยู่ไกลออกไปข้างหน้า เป็นเงาสีขาวเด่นอยู่กลางถนน เหมือนใครบางคนยืนอยู่กลางเลนรถสวน แต่ด้วยความมืดมิดและทางที่ตรงยาวทำให้เขายังมองรายละเอียดไม่ชัดเจน คุณโอภาสชะลอความเร็วลง สัญชาตญาณบอกเขาว่าไม่น่าใช่คนธรรมดา เพราะไม่มีใครมายืนอยู่กลางถนนที่เปลี่ยวขนาดนี้ในช่วงตีสองได้โดยไม่กลัวอันตราย เขาคิดว่าอาจจะเป็นถุงพลาสติกใบใหญ่ หรืออะไรที่ปลิวมาติดอยู่ แต่เมื่อรถเข้าใกล้ในระยะที่แสงไฟสูงสาดถึง เงาขาวนั้นก็เริ่มปรากฏรายละเอียดให้เห็นชัดขึ้น มันคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้กับรถของคุณโอภาส สวมชุดกระโปรงสีขาวซีด ผมยาวสีดำสนิทปล่อยยาวลงมาคลุมไหล่ คุณโอภาสเบรกอย่างกระทันหัน จนรถส่ายเล็กน้อย เขาพยายามบีบแตร แต่เสียงแตรที่ดังลั่นกลับถูกความเงียบของป่ากลืนหายไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวคนนั้นก็ยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย พี่ครับ หลบหน่อยครับ คุณโอภาสตะโกนออกไป แต่หญิงสาวคนนั้นก็ยังนิ่ง เขาตัดสินใจจะขับเบี่ยงไปเลนขวา ซึ่งเป็นเลนสำหรับรถสวน เพราะไม่อยากหยุดรถในที่เปลี่ยวแบบนี้ แต่ในจังหวะที่คุณโอภาสกำลังจะหักพวงมาลัย หญิงสาวคนนั้นก็ทำในสิ่งที่ทำให้เลือดของเขาเย็นเฉียบไปทั่วร่าง เธอค่อยๆหันศีรษะกลับมามอง ใบหน้าที่หันกลับมานั้น ซีดขาว ไม่มีสีเลือด ดวงตาเบิกกว้างผิดปกติ และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ การที่เธอยิ้ม ยิ้มกว้างจนเห็นเหงือก แต่รอยยิ้มนั้นกลับว่างเปล่า ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ ในขณะที่ร่างกายก็ยังคงยืนหันหลังให้กับเขาอยู่ ใช่ครับ เธอหันมาเฉพาะส่วนหัว คุณโอภาสตกใจจนตัวแข็งทื่อ เหยียบเบรกจนมิด และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก็เหลือบไปเห็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมีที่มาที่ไป บริเวณเท้าของผู้หญิงนั้น มีรอยเปื้อนสีแดงคล้ายเลือดแห้งกรังเปรอะเปื้อนอยู่บนพื้นถนน และถัดจากตัวเธอไปประมาณสิบเมตร มีร่องรอยการชนอย่างรุนแรง บริเวณเสาหลักกิโลเมตรมีผ้าแพรสามสีผูกไว้หลายผืน และมีพวงมาลัยดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาห้อยอยู่เต็มไปหมด ซึ่งร่องรอยเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่มาแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อคุณโอภาสเหลือบมองกระจกข้าง พงหญ้าข้างทางที่มืดสนิทตรงจุดที่คุณโอภาสเบรกนั้น มีเงาดำๆยืนอยู่เรียงกันหลายเงา เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เขาตัดสินใจรวดเร็ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่หยุดรถ คุณโอภาสเหยียบคันเร่งมิดทันที รถบรรทุกพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว ในจังหวะที่รถแล่นผ่านร่างหญิงสาวที่บิดศีรษะกลับมามองเขา เขามองผ่านกระจกหลัง และเห็นภาพที่ไม่วันลืม หญิงสาวในชุดขาวนั้นไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่สิ่งที่แทนที่คือ เงาของหญิงสาวกำลังวิ่งตามรถมาอย่างรวดเร็ว วิ่งตามมาในความมืดด้วยท่าทางที่ผิดมนุษย์ จนกระทั่งรถบรรทุกแล่นพ้นระยะความมืดของป่า และเข้าสู่ช่วงที่มีเสาไฟฟ้าห่างกันเป็นระยะ เงาขาวนั้นก็ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ เหมือนถูกความสว่างเพียงเล็กน้อยขับไล่ คุณโอภาสต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะทำใจให้ขับรถได้อย่างปกติ คืนนั้นเขาตัดสินใจโทรศัพท์หาเพื่อนร่วมอาชีพคนหนึ่งที่วิ่งรถสายนี้ประจำ และเพื่อนคนนั้นได้บอกกับคุณโอภาสด้วยน้ำเสียงหนักอึ้งว่า ตรงนั้นมันเป็นทางโค้งที่มองไม่เห็นโค้ง เมื่อหลายปีก่อน เคยมีรถเก๋งชนเข้ากับต้นไม้ตรงนั้น ผู้หญิงในรถเสียชีวิตคาที่ นี่แหละครับ คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นบนถนนสายเปลี่ยว ที่มืดและเปลี่ยวจนความน่ากลัวไม่ได้มาจากผีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความอ้างว้าง ความเร็ว และโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิด จงระมัดระวังในการเดินทางเสมอ และอย่าหยุดรถในที่ที่ความเงียบงันมันกัดกินทุกสิ่งทุกอย่างอย่างผิดธรรมชาติ